เอกดังดับฝันประกาศออกสื่อยังไม่ข้ามเฟรนด์โซนพระเอกคู่จิ้น เป็นคู่จิ้นเบอร์ต้นๆของช่อง เจ็ด เอช ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของเข้มหัสวีร์กับมุกดานรินทร์รักษ์ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทั้งคู่จิ้นกันแค่ในจอจริงหรือไม่ พอพักหลังๆมีโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ออกมาให้ได้เห็นกันเป็นประจำ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน มุกดาได้ออกมาเผยว่ากำแพงเฟรนด์โซนหนามาก แต่อนาคตยังไงก็ค่อยว่ากัน มันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ เอาเป็นว่าแฟนคลับที่ลุ้นคู่นี้อยู่ ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นก็คือผลงานของทั้งคู่ที่จะมีให้ติดตามกันอย่างแน่นอน